สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ผมก็วันนี้เป็นวัน วันพุธนะครับ วันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ วันนี้นะครับฟุตบอลหลักๆเลยก็เป็นช่วงของ เบรกทีมชาตินะครับ ก่อนจะ ไปถึงศึก ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ก็วันนี้มี น่าสนใจอยู่หลักๆคือหนึ่งคู่เลยนะครับ เป็นนัด ไม่ใช่สิฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับ เป็นรอบ รองชนะเลิศนะครับ ก็จะเป็นการพบกัน ระหว่างเยอรมัน เจอกับโปรตุเกสนะครับ ก็เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นการพบกันของสองทีมใหญ่นะครับ ก็แน่นอนว่าน่าจะสู้กันสนุกเลยนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างมีผู้เล่นตัวสำคัญสำคัญติดโผล่มากันเพียบเลยนะครับ อย่างเยอรมันปีนี้ก็ ไม่ใช่สิ เยอรมันที่ผ่านมาใน ยูโรที่ผ่านมาถือว่าเป็นทีมที่ มาตรฐานค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ไปไปพลาดในช่วงท้ายๆนะครับทำให้อดคว้าแชมป์ในบ้านตัวเองเลยนะครับ แต่ว่า พวกกำลังหลักจากชุดนั้นเนี่ยก็ยังอยู่หมดนะ แล้วก็กุนซืออย่างนาเกสมันก็ผลงานกำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับ เยอรมันชนะมา ก็จริงๆไม่แพ้ใครมาหลายเกมแล้วแหละนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดเป็น ในเนชั่นลีกนะครับ ก็ห้าเกมหลังสุด ชนะสามขออภัยชนะสี่ อ่ะหกเกมหลังสุดนะครับ ชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครส่วนโปรตุเกส มีแพ้หนึ่งเกมนะในเนชั่นลีกก็คือการแพ้ให้กับเดนมาร์กไปศูนย์หนึ่งนอกนั้นก็ อ่ามีชนะโปแลนด์เสมอสกอตแลนด์ เสมอโครเอเชีย แล้วก็ชนะเดนมาร์กอีกหนึ่งเกมนะครับ ก็ ผลงานภาพรวมต้องบอกว่าถ้าเกิดมาตรฐานเนี่ย เยอรมันดีกว่านะ แรงดีไม่ค่อยจะตกเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องของขุมกำลังวันนี้ต้องบอกว่า ตามการคาดการณ์ของสื่อนะครับ เยอรมัน ก็หลักๆจะมี ปาสกาลกอสนะครับเด่นกลางคู่กับโกเลสกาส่วนแนวรุกมีฟอเรนเวียต นะครับเป็นตัวปั้นเกมซ้ายขวาก็จะเป็นลารอยซาเน่กับแซสแกนาบี้นะครับ ส่วนวันนี้กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเขาคาดว่าจะเป็นนิกส์ โวเมดนะครับส่วนกองหลังจะมีโจนาธานทามี วอลเดอมาแอนทอนมีคิมมิช แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นแม็กซิมิเลียนวิเทลสัตส่วนประตูเป็นแม็กซ์อาร์ แทสเตเกนนะครับ ส่วนโปรตุเกสครับก็ จากการคาดการณ์ของสื่อนะครับก็ประตู ก็จะเป็นเดียโก้คอสตานะครับกองหลังแบ็คขวาเป็นดาโลซ้ายเป็นนูโน่ตาวาเลสส่วนเซนเตอร์ จะเป็นดีอาร์สกับเรนาโตไวก้านะครับก็เป็นชุดผสม นะครับตัวจริงกับตัวสำรองนะครับส่วน แดนกลางมีเจ้าปาดินยากับเจ้าเนเวสนะครับแนวรุก ก็จะมี แบร์นาร์โดซิลวาบรูโน่เฟร์นันเดสราฟาเอลเลอาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างก็ใช้ตัวจริงผสมกับตัว หน้าใหม่ๆบ้างนะครับแต่ว่า ก็ดูแล้วน่าจะสู้กันสนุกเลยนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าการในเรื่องของ ภาพรวมนะมาตรฐานอะไรต่างๆผมมองว่าเยอรมันยังดูดีกว่านะ ในเรื่องของแท็กติกของโค้ชด้วยคือนักเกสมันเล่นบอลค่อนข้างอ่าเป็นระบบแล้วก็สวยงามแล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างชัวร์ด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วยนะผมเชื่อว่าเกมนี้โอเคแหละเกมนี้มันเป็นเกมใหญ่ครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด อยู่ที่ว่าใครมีความเดือดขายมากกว่ากันแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ภาพรวมผมยังให้ภาษีของเยอรมันดูดีกว่า มีโอกาสเก็บชัยได้มากกว่าสกอร์ที่คาดผมให้เป็นเยอรมันชนะ สองหนึ่ง ละกันนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ